กับผมนายร้อยธนากร ปานทอง ชั้นปีที่สามเลขที่แปดตอนสังคมศาสตร์และการพัฒนาสองครับ ทัศนสัญญาณผู้นำอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ การปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ ท่าการแสดงตนและให้เข้ามา ท่าเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆ ท่าเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ท่าเคลื่อนที่ไปทางขวา ท่าเคลื่อนที่ถอยหลัง ท่าหมุนตัวไปทางขวา ท่าหมุนตัวไปทางซ้าย ท่าลอยตัวอยู่กับที่ ท่าเคลื่อนที่ลงอย่างช้าๆ ท่าท่าวางตัว ท่าดับเครื่อง ท่ายกตัว ท่าตอบรับ ท่าไม่ตอบรับ